สวัสดีค่ะ ไพ่สำรับกองนี้กองเดิมนะคะ อธิษฐานร่วมกันนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งฝากกดด้วยนะ อันนี้เป็นช่องใหม่ของอาจารย์นะคะ ช่องเก่าปลิวไปแล้วนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะ ช่องนี้นะคะ ในวันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า อธิษฐานร่วมกันและจับไพ่ให้แน่นนะคะ บางคนก็ตั้งจิตให้ดีใครที่ฟังอยู่นะคะ เขามีใจหรือแค่เราคิดไปเอง อ่า มาดูนะคะ เราจะเปิดทั้งหมด สิบ ใบเท่านั้น สิบ ใบเท่านั้นสำหรับคำทำนายในเรื่องนี้ เขามีใจหรือว่าเราคิดไปเอง โอเคนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ อ้าว ไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สาม ไพ่ใบที่สี่ โอเคค่ะ มา สี่ใบนี้ก่อน ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงไพ่เจ็ดถ้วย เป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างสับสนเลยทีเดียวนะ โอ้แต่ละ เขามีใจหรือว่าเราคิดไปเอง เกิดความสับสนวุ่นวายขึ้นมานะคะ วุ่นวายในใจกับบางสิ่งบางอย่าง สถานการณ์บางอย่างก็ชวนให้คิดว่าเขามีใจ สถานบาง สถานการณ์บางอย่างก็ชวนให้เขาคิดว่า หรือว่าเราแค่คิดไป หรือว่าเขาทำอย่างนี้กับทุกคนนะคะ เอายังไงล่ะดี เอายังไงดี มีคนเข้า เขาอาจจะพูดทำให้เราหวั่นไหว แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรจริงจังเลยอะ เออ มีแต่เราที่คิดไปเองหรือเปล่า รู้สึกว่าหลงรักในคารมของเขา หลงรักในความไม่ค่อยชัดเจนของเขานะคะ สภาวะของไพ่ใบนี้กำลังพูดถึง เราจะได้ลิ้มรสของความสำเร็จนะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่า พอมันเริ่มขยับมามีความมั่นคงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็เริ่มต้องมีคนใดคนหนึ่งแล้วที่จะสานสัมพันธ์ให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนมากขึ้น แต่ต้องบอกว่ามันก็จะเหมือนเดิมก็คือว่าจะขยับมามี เอ๊ะ หรือกำลังไม่แน่ใจกับสถานการณ์ตอนนี้ อาจจะให้ใครพูดก่อนให้เขาเริ่มก่อนหรือว่าเราเริ่มก่อนดีนะคะ มันเป็นสถานการณ์แบบนั้นเลยนะคะ อาจจะต้องรอนิดนึง ให้เขาเริ่มหรือว่าฉันควรเป็นคนที่จะต้องเริ่มก่อนดี พอมาถึงจุดนี้มันจะได้เป็นการผจญภัยเป็นการได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ได้ออกไปท่องเที่ยวได้รู้จักตัวเองมากขึ้น จะได้เจอคนใหม่ๆนะ จะได้เจอคนใหม่ๆ พอมันคาดเดายากเหลือเกินที่ผ่านมา แต่ว่าก็ยังไม่ตกลงปลงใจ เพราะว่าจิตใจก็ยังคงผูกพันกับคนที่คุยและรู้สึกดีอยู่ด้วย อาจจะมีคนคุยหลายคน แต่ว่าคนที่เราหมายปองและเราชอบอยู่เนี่ย เราอยากรู้ว่าเรารักเขาคนเดียวหรือว่าเขารักเรา หรือว่าเขามีใจให้เรา หรือว่าเราคิดไปเอง จะบอกว่าอันนี้นะคะ จะเริ่ม อืม จะเริ่มถอยห่างกันออกมาตั้งหลักต่างคนต่างอยากที่จะใช้ชีวิตดูนะคะ ไม่ชอบให้ใครควบคุมใคร รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ชัดเจนและใช้เวลามาเนิ่นนานแล้วพอสมควรก็เลยต้องถอยกันคนละก้าวนะคะ ต้องถอยกันคนละก้าว ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นไพ่หกไม้เท้านะ ต้องบอกเลยว่า เอ่อ พอทุก พอถอยกันออกมาคนละก้าวแล้วเนี่ย สิ่งที่จะเห็นคือก้าวต่อไปที่เราจะเดินหน้าไปด้วยกัน เริ่มเห็นแล้วว่าต่างคนต่างคิดถึงกัน รู้สึกนะ มีคนนึงแล้วแหละที่แสดงความรู้สึกออกมาก่อน ไม่นะ มีคนนึงแสดงความรู้สึกออกมาก่อน พร้อมที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คนที่คิดจะเดินหน้าต้องบอกเลยว่าเป็นเขาไม่ใช่เรา เขานะคะ เขาจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงและมั่นใจมากว่าครั้งนี้เขาจะเดินเกมสำเร็จ นี่ เราไม่ได้คิดไปเองนะจ๊ะ มาดูต่อ ไพ่ใบที่ห้าว่ายังไง ไพ่ใบที่ห้า ไพ่ใบที่หกนะคะ ไพ่ใบที่เจ็ด ไพ่ใบที่แปด อ่ะ ไพ่ใบที่ห้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าพอเรารู้แล้วว่าเขาเป็นคนที่ พร้อมจะเดินใช่ไหม ต้องบอกเลยว่าเป็นการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงที่มีการพัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นจริงๆ รู้สึกค่อนข้างตื่นเต้นนะ พร้อมลุย พร้อมจะชอบ เออ เขาลุยจะจีบเราแล้วนะคะ เดินหน้าในความสัมพันธ์อย่างเต็มที่เลย โอ้ ตื่นเต้นจังเลยนะ บางคนอาจจะได้คนที่อายุน้อยกว่า เออ นะคะ คนที่อายุน้อยกว่า ถ้าพูดถึงแบบนี้เนี่ย กำลังจะหมายถึงว่าพอเรามาเจอในความสัมพันธ์แบบนี้ มันจะเป็นเรื่องของการที่มีข้อสงสัยก่อนหน้านี้ มีข้อสงสัยก่อนหน้านี้เกิดขึ้น เราจะพูดจะคุยจะเคลียร์กัน และมีคำถามอะไรก็จะได้ถามกันตรงๆ อะไรที่ทำให้ทั้งคู่เกิดความไม่มั่นคงทางความคิดจะเริ่มมีการถามไถ่กันเกิดขึ้นแหละนะคะ เริ่มมีการถามไถ่กันเกิดขึ้นแหละ มีการเคลียร์กันในความสับสนและซับซ้อนที่ผ่านมานะ เออ แล้วเนี่ยพอมีการคุยกันเสร็จปุ๊บเนี่ย มันทำให้รู้ว่าเขารักเราและเราก็รักเขา เราทำเพื่อเขา เขาก็ทำเพื่อเรา เป็นความรักที่มีความเท่าเทียมกันนะคะ เป็นความรักที่มีความเท่าเทียมกัน มันยังคงมีความขัดแย้งอยู่ในใจอยู่บ้างสำหรับบางคนนะคะ บางคนที่ยังฝืนนะคะในความสัมพันธ์ต่อไปก็อาจจะต้องจัดการกับการตัดสินใจพูดคุยและเคลียร์กันนะคะ แต่ค่อนข้างดี ค่อนข้างดี มาถึงตรงนี้กำลังพูดว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เพ้อฝันนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นการคบกันยาวๆไปจนถึงขั้นแต่งงานเลยทีเดียวนะคะ ไปจนถึงขั้นแต่งงานเลยทีเดียว ผู้หญิงจะบอกว่า อ่า ในไพ่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่จะรู้จักวิธีในการดูแลเอาใจใส่คู่รักด้วยความรักที่มั่นคงนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่มีความคิด มีอีโก้ค่อนข้างสูง ใครที่เป็นผู้หญิงแบบนี้นะคะ มีอีโก้ค่อนข้างสูงระดับหนึ่งเนี่ย จริงๆแล้ว คุณแค่เกลียดการกระทำที่ทำให้คุณเสียหน้าเท่านั้นเอง อะไรก็ตามที่ทำให้คุณเสียหน้าหรือเสียหน้ากับคนรักเนี่ย คุณก็จะไม่ค่อยชอบนะคะ แต่ไพ่ใบนี้กำลังพูดว่าเป็นการคบกันยาวๆ ไปจนถึงขั้นแต่งงาน จริงๆมันปูทางมาตลอดเลย ปูทางมาตลอดเลย แล้วก็มาถึงจุดที่สนิทกัน คบกัน รักกัน รู้ใจกัน รู้ไส้ รู้ รู้พุงกันระดับหนึ่งแล้วนะคะ มาดูไพ่ต่อไป ไพ่ใบที่เก้า ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของการคิด คิดนะคะ พิเคราะห์ไตร่ตรอง อ่า รู้สึกเศร้า รู้สึกเครียด รู้สึกว้าวุ่นใจนิดหนึ่งนะคะ กับความสัมพันธ์บางอย่าง กับประเด็นบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ อืม รู้สึกเบื่อหน่าย คบกันมานานก็จะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย แต่แล้วก็ อ่า พูดง่ายๆก็คือ อาจจะเพราะอะไรก็แล้วแต่จะทำให้เขาไม่อยากที่จะ ไม่อยากที่จะรับรักใครอีก คุณอาจจะไม่ค่อยรู้มาถึงจุดนี้ คุณอาจจะค่อยไม่ค่อยรู้สึกว่าคุณพอใจคู่ของตัวเองสักเท่าไหร่ อาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่คู่รักของคุณทำมันยังไม่ใช่ มันยังไม่โอเคนะคะ คุณก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายเกิดขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พอเดินทางมาถึงจุดหนึ่ง เดินทางมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการ มันเป็นเรื่องของโชคชะตาไปแล้วอะค่ะ อืม มันเป็นเรื่องของโชคชะตา มันไม่มีความรักไหนที่ไม่เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือเจออุปสรรค แต่ว่าคุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ คุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดี คุณจะโชคดีมาก คุณจะคิดดีอยู่เสมอ และทิศทางของโชคชะตาของคุณตรงเนี้ย มันเป็น มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่สามารถควบคุมได้นะคะ คุณไม่สามารถควบคุมได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไพ่ใบนี้จะพูดถึง อ่า เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ คุณจะไม่สามารถตั้งตัวได้นะคะ มาดูไพ่สรุปกัน เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะไม่สามารถตั้งตัวได้ เพราะว่าอะไร คุณจะเริ่มรู้สึกว่ากังวลกลัวเขา กลัวการถูกหลอกตัว กลัวการถูกเอาเปรียบนะคะ เราคาดหวังแหละว่ามันจะเป็นอย่างนั้น เพราะสถานการณ์มันปูมาอย่างนั้นเรื่อยๆ แต่มาถึงจุดหนึ่งคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะโดนเอาเปรียบถูกหลอกได้นะคะ ความรักคุณจะสมหวังไหมในคราวนี้มันจะราบรื่นไหม คุณก็ไปพบว่าคนรักของคุณนะคะ เกิดการที่แบบไม่ซื่อสัตย์กับคุณ เอ่อ เป็นการแอบคุยกันลับหลังคุณแบบตั้งใจ แบบตั้งใจ เขาอาจจะไปมีคนอื่น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณก็จับได้นะคะ จับได้ เขาอาจจะมีเรื่องปิดบังคุณอยู่ อาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่เรื่องการคุยคนอื่นก็ได้นะ อาจจะเป็นเรื่องแบบปิดบังคุณอยู่ แต่ไม่สามารถบอกคุณได้ เช่นในเรื่องของการ เอ่อ ฐานะทางการงาน ฐานะการเงิน แล้วคุณอาจจะมาแจ็คพอตรู้สึกเซอร์ไพรส์ ทีเนี้ย อันเนี้ยทางนี้ทั้งนั้นน่ะ ก็ต้องมาดูว่าเรารับมันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เขามีใจหรือว่าเราคิดไปเอง สรุปแล้วเขามีใจให้เรานะคะ แต่ความสัมพันธ์ที่เดินทางมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ราบรื่น มีช่วงเวลาของความทุกข์ มีช่วงเวลาของการเริ่มต้นทุกข์แล้วก็สุข แล้วก็ อ่า การต้องตัดสินใจถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ โอเคค่ะ สำหรับอาจารย์เฟ่ยหลงนะคะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ เข้ามาอยู่ร่วมกันในวันนี้นะ มาอยู่ร่วมกันในวันนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะสรุปให้ดูว่าสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ย เขามีใจหรือว่าเราคิดไปเอง ใบสุดท้ายสรุปไว้ว่าอย่างไร อ่า The Hangman สำหรับเรื่องนี้ The Hangman เป็นไพ่ที่ ต้องบอกเลยว่า กำลังพูดว่า อืม มันเป็นไพ่ที่เรารักเราเสียสละได้ แต่มันทรมาน เราอาจจะกำลังเผชิญอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ หวานอมขมกลืน แต่เรายอมอยู่ในสถานะนี้ เรายอมเสียสละ และเป็นการเสียสละที่ทรมานมากด้วย นะคะ อืม เสียสละอดทนนี่แหละนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันเดินต่อได้ ไม่รู้ว่ามันหนักใจเรื่องอะไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะเลือกที่จะเสียสละอดทน เพื่อให้ความสัมพันธ์มันเดินต่อนะคะ และเป็นการอดทนด้วยความทรมาน นะ โอ้โห วันนี้ไพ่มาได้แบบ แรงมากจริงๆนะคะ แม่หมอไม่ได้เตรียมอะไรอย่างใดจริงๆนะทุกคนเปิดทันทีเลย อ่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาอยู่ในที่นี้นะคะ แล้วใครก็ตามที่ ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ดูไพ่ร่วมกันแม่หมอฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนี้ช่องแม่หมอช่องใหม่นะ ช่องอาจารย์เฟ่ยหลงช่องใหม่นะคะ ไพ่ไม่เคยโกหกคุณอาจจะตรงกับใครไม่ตรงกับใครใครเผชิญสถานการณ์นี้อยู่ ใคร เป็นยังไงบ้างใครดูคลิปวิดีโอนี้ตอนกี่โมงเผชิญสถานการณ์นี้อยู่หรือเปล่าเป็นอย่างไรบ้าง พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะ แม่หมอและอาจารย์เฟ่ยหลงจะตั้งใจทำคลิปดีๆออกมาในคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ